菜ผัก我喜欢吃菜ฉันชอบกินผัก หรือว่าจะแปลว่ากับข้าวหรืออาหารก็ได้นะคะ我喜欢吃菜อ่ะ今天我吃泰国菜วันนี้ฉันกินอาหารไทย今天我吃泰国菜โอเคต่อมาคำว่าชาน้ำชา昨天เมื่อวานนี้你喝茶เธอดื่มน้ำชา吃กิน我吃素ฉันกินเจ出租车出租车รถแท็กซี่他坐出租车เขียน2ประโยคเพราะว่าข้างบนเป็น简体字ตัวย่อข้างล่างเป็น繁体字จีนตัวเต็มนะคะ打电话打电话โทรศัพท์你给我你给我打电话คุณโทรหาฉันนะ你给我打电话ต่อมาอีกคำหนึ่งคำว่า这山很大ภูเขาลูกนี้ใหญ่มาก大โอเคต่อมาเตอนะคะแปลว่าของหรือใส่ไว้ท้ายประโยคที่เน้นความนะคะหรือแปลว่าที่ก็ได้ถ้าแปลว่าของเตอจะอยู่ตรงกลางนะคะประธานอยู่ข้างหน้าแล้วก็สิ่งที่เป็นของของคนนั้นจะอยู่ข้างหลังสุด你是我的人คุณคือคนรักของฉันหรือคนของฉันก็ได้นะคะ那本书那本书อันนี้ก็คือหนังสือเล่มนั้นแต่ตัวนี้มีตัวขยายคำว่าชูอีกก็คือไทยวีก็คือหนังสือภาษาไทย那本泰语书是我的หนังสือภาษาไทยเล่มนั้นเป็นของฉัน你唱的歌你唱的歌แปลว่าเพลงที่คุณร้องนะคะ你唱的歌很好听ไพเราะมากนะคะโอเค你唱的歌你唱的歌很好听เพลงที่คุณร้องไพเราะมากนะคะโอเคคัดจีนเครือปุ้ยคุณปุ้ยใจเจียน。